ค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปหุบป่าตาดนะคะ จังหวัดอุทัยธานี เดี๋ยวจะแวะถามทางก่อนเห็นพุทราน่ากินค่ะ ผลไม้จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ริมข้างทาง มีถั่วแระด้วย
<laughs>
ถั่วแระต้มยังคะพี่
ไม่ได้ต้มค่ะ
อ๋อ ไม่มีต้มแล้วเหรอคะ
ไม่มีต้มค่ะมีแต่ต้มข้าวโพดอย่างเดียว
อ๋อ
กำลังต้มใหม่
พุทราขายไงคะ
พุทรา30ค่ะเหมือนกัน
แล้วทำไมอันนี้มัน
อันนี้ยังสุกนะแดงๆขัดออกมาจากตรงนี้
ชิมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ปลูกเองเหรอคะ
ไม่อ่ะรับเขา บางคนเขาชอบแดงๆเนี่ยพี่ก็ขี้เกียจเลือกไม่ได้เวลาอยู่ว่างๆ
อืม อันนี้จะเปรี้ยวกว่าเนาะ
พี่ก็จะเลือกอันเนี้ยจะเปรี้ยวกว่าอันนี้ เวลาพี่อยู่เฉยๆพี่ก็จะคัดแดงๆออก
เอา20 บาทได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาเปรี้ยวๆ ที่หุบป่าตาดไปไกลไหมคะ
เนี่ยแยกหน้าเนี่ย
แยกไหนคะพี่
แยกข้างหน้าเนี่ย
มีป้ายบอก
พอไปปุ๊บจะมีทางแยกห้วยโศกอะถนนแบบเนี้ยเลี้ยวเข้าไปเลยแล้วก็แยกไปถึงโน้นหน้าวัดแยกซ้ายเลย
แล้วเขามีป้ายบอก ค่ะ นี่ข้าวโพด มีข้าวโพดต้ม
ว่า ตรงโน้นนะพอถึง
ค่ะ
ที่มียักษ์ยืนสองตัว
อ๋อ แล้วเราก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะคะ
ซ้ายตลอดอะ
เออข้าวโพดขายไงคะพี่
ถุงละ20
เอาให้หนูถุงหนึ่ง นี่ค่ะ ผลไม้ ข้างทางจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ใช่คือ
นี่
หลัง
ข้าวโพดต้ม แล้วก็พุทรา นึกว่าถั่วแระต้มแล้ว
วันนี้ไม่ได้ต้มทุกวันต้ม
ค่ะ ก็เป็นข้อมูลสำหรับการท่องเที่ยว เผื่อใครมาเส้นทางอุทัยธานีตรงนี้นะคะ มีของขายข้างทางนะคะ แต่ว่าปั๊มจะน้อยนะคะ ปั๊มมีนิดมีไม่เยอะค่ะ ก็ เพื่อนๆก็ถ้าเข้าทางมาทางหลักก็เติมมาให้
เดี๋ยว
เต็มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหุบผาตาดพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันแต่แวะซื้อของเขาไปกินก่อน
โลนึง มาที่เดียวกันไหมคะยืนเฉยๆ
นี่ค่ะ ร้าน ข้างทางค่ะผลไม้
ทอดกับแกง
จังหวัดอุทัยธานี ค่ะ เดี๋ยวไปกับ cutechanel เลยค่ะ
ต้องไปล้าง ถ้าคนนั่นเขาจะล้างก่อน บางคนเขาก็ไม่ล้าง เขาก็กินเลย